สวัสดีครับ พบช่องยูทูบสุรสิทธิ์ลำเพลิน Official ครับผม อันนี้ต้นมะพร้าวผมครับ ผมปลูกแต่มื้อ โอ้ หลายหลายปีแล้ว อันนี้ก็ต้องผมสิบ่ถ่ายต้นกระท่อม ผมทำต้นมะพร้าวอย่างเดียวครับ ต้นมะพริกครับ ต้นข่าเนี่ย นี่อันนี้กบผมเลี้ยงเองเนี่ยเห็นบ่ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปเบิ่งแป๊บหนึ่งเห็นบ่ กบกำลังน้อยกำลังสิใหญ่ มันสิมีอีกอยู่พี่น้อง มีอีกอยู่ อันนี้ผมลงแล้ว นี่เห็นบ่ ผมเพิ่งไถน้ำมื้อนึงนี่เห็นบ่ กบผมครับผม มื้อพรุ่งนี้ยามประมาณ 7 โมงเช้าเดี๋ยวผมลงคลิปครับประมาณครับ ให้3 นาที1 นาทีแล้วให้3 นาทีก่อนค่อยจบให้2 นาทีแหละ นี่พามาเบิ่งอันนี้พี่น้อง อันนี้ต้นหมากน้ำเด้อ นี่หอม ผักกัน ผักหยังอันนี้ ผักกัน ใส่กับลาบงัวแฮ่งดีไหม หอมเปรย์ไม่หอมเปรย์ หอมใส่อันนี้ไหมเห็นบ่ล่ะนี่พี่น้องเห็นบ่ พี่น้อง อันนี้แม่นเบิดนี่ นี่อันนี้ตัวนั้นผัก นางลานี่ นี่ เดี๋ยวขยายจบคลิปครับ สวัสดีครับ